สวัสดีครับ พอดีมีเพื่อนๆถามมานะครับในกลุ่มเรียนของเรานะ ถามมาว่าในกรณีถ้าต้องการให้แชร์ไปที่ ไลน์ จะทำยังไงนะครับ เว็บอสังหาของเรานะครับอ่ะมาดูกันเดี๋ยวผมเปิดธรรมดาให้ดูก่อนนะ ว่าถ้าในกรณีที่เราเปิดเข้าไปดูแล้วเนี่ย ถ้าต้องการจะแชร์จะทำยังไงนะครับ แล้วก็มีวิธีเพิ่มเติมยังไงบ้างนะ ปกติเนี่ยปุ่มแชร์เขามีไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าคลิกดูก็จะมีประมาณนี้นะครับ WhatsApp Facebook อะไรพวกนี้นะครับ มีอยู่แล้วนะ แต่ว่าในกรณีถ้าสมมติว่า เอ้ย มันไม่มี ไลน์ จะทำยังไงนะ ถ้าเราต้องการจะแชร์ไปที่ ไลน์ นะครับ ผมก็ทำมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็สามารถแชร์ได้เหมือนกันนะ แชร์ไปที่ ไลน์ ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับ ว่าทำยังไงเนาะ อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ไว้ให้ใน YouTube เลยนะครับ จะได้ดูกันง่ายๆเนาะ อย่างแรกนะครับ เราทำการล็อกอินนะครับก่อนนะ ของเรานะครับ มาที่แดชบอร์ดนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ไปในส่วนของตัวปลั๊กอินนะครับ ไปในส่วนของตัวปลั๊กอินนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ทำการติดตั้งตัวปลั๊กอินเพิ่มเติมไปนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เอ่อ Sexy Social Share นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตานะครับ ว่าหน้าตาเขาเป็นแบบไหนนะ จะได้เห็นโลโก้แล้วก็จำกันได้นะครับ เวลาที่เราจะหานะครับ เราก็กดไปที่หาคำว่าแชร์อย่างเดียวก็ได้นะ เขาก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ S H H A R E นะครับ แชร์แบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นมีปลั๊กอินขึ้นมาให้เลือกหลากหลายเลยนะ ตรงนี้เป็นฟรีนะครับ สามารถเอาไปใช้งานได้ฟรีนะครับ แต่ว่าการปรับแต่งก็จะน้อยหน่อยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ Social Share Plugin นะครับ แบบนี้นะ พอเราทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เรามาทำการปรับแต่งเขาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นธีมของ selection นะครับ แบบไหนนะครับ แล้วก็มันจะมีอยู่ สอง อันนะครับ ที่ใช้งานกันหลักๆเลยก็คือ Standard Interface นะครับ ก็ Standard Interface ก็คือแบบที่ผมเปิดให้ดูสักครู่นี้นะครับ กับ Float Interface นะ Float Interface เนี่ยเขาจะลอยอยู่ข้างๆนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ชอบนะ ผมเลือกเป็น Standard Interface นะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้จะไม่ได้ติ๊กอยู่นะ ก็คือไม่ได้ใช้งานนะครับ ผมเลือกเป็น Standard Interface แล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เลือกมาสักอันหนึ่งนะครับ แบบนี้เนี่ยนะครับเขาเป็น Spread of Love แบบนี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นคำอื่นได้จากตรงนี้นะครับ เปลี่ยนได้เป็นคำอื่นจากตรงนี้นะ จากนั้นนะครับก็มาเลือกนะครับว่าต้องการจะใช้ตัวไหนบ้างนะครับ เนี่ยก็จะมีอยู่หลายอันมากเลยนะครับ สำคัญสุดก็คือจะมีของ ไลน์ ด้วยนะ ตรงนี้นะครับก็สามารถติ๊กไปนะ จะเอากี่อันก็ติ๊กตามที่ชอบได้เลยนะครับ แต่ว่าเยอะไปมันก็ไม่ค่อยได้แชร์เท่าไหร่หรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ของผมก็จะใช้ ไลน์ ไปด้วยนะอ่ะพอได้แบบนี้แล้วนะครับ เขาก็จะมีมาให้ setting นะครับว่าต้องการจะให้แสดงตรงไหนนะ เนี่ยแนวนอนนะครับ ตรงไหนซ้ายขวาหรือว่าตรงกลางนะครับ ผมก็เลือกเป็นตรงกลางเนาะ จากนั้นนะครับก็ให้เลือกในส่วนของตัว property นะครับ หน้าที่เราต้องการจะให้เขาแสดงนะเออก็เลือกเป็นที่ property ด้วยนะครับเขาก็จะขึ้นมาให้นะครับโอเค พอทั้งก้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้เลยนะ เนี่ยตรงนี้ผมอยู่ข้างล่าง content นะครับ ข้างล่าง content เนี่ยมี top กับ bottom นะครับ ก็คืออยู่ในส่วนของตัว content นะครับ ในส่วนของตัวเนื้อหาตรงนี้นะครับอ่ะโอเค ได้แล้ว ถ้าเราอยากใช้แค่อันเดียวนะครับ ถ้าเราอยากใช้แค่อันเดียวนะ หรือว่าเราแชร์ไปที่ ไลน์ แล้วเนี่ย อันอื่นเราก็ไม่ต้องการแล้วนะ เราก็ลบปุ่มตรงนี้ออกนะครับ วิธีการลบปุ่มนะครับ ก็ง่ายมากเลยนะ มาที่ Theme Option นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับก็มาเลือกในส่วนของตัว property detail นะครับ แล้วก็มาเลือกในส่วนของตัว show hide data นะ ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ share property เนี่ยให้เป็น disable ไปนะ แล้วก็กด save ไปนะครับ แบบนี้ อ่า โอเค ได้แล้วนะครับ ลอง refresh ดูนะครับ ก็ปุ่มแชร์เนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับ แบบนี้นะ แบบนี้นะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มแชร์ของเราอันเดียวเลยนะครับ แบบนี้ อ่า โอเค สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ ที่ถามมานะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับ ผมก็จะทยอยทำเป็นวิดีโอไปให้นะครับ อันไหนทำได้ก็คือบอกทำได้นะ อันไหนทำไม่ได้ก็บอกว่า <laughs> ไม่ได้นะครับ เป็นข้อจำกัดของธีมอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับใครสนใจนะครับ หรือว่าใครที่แบบโอ๊ยอยากเรียนคอร์สนี้อยากทำเว็บอสังหานะครับ ก็สามารถมาดูได้เลยนะครับ นี่คอร์สเรียนอสังหาราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบทำให้เลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ มีเว็บใน เจ็ด วัน ดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลย หรือว่าโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะครับ สวัสดีครับ